อืมแต่หนูก็คือปากแซบอยู่แล้วถ้าเกิดเห็นหนูใน
แซบไหม
ปากแซบ
ใช่
เดี๋ยวช่วงโซเชียลเดี๋ยวแซบหน่อยนะ
อันนี้คือเหตุให้เซ็นไว้ว่าห้ามหยาบในรายการ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวในตอนจบเนี่ย เออ
มันไม่ทราบเลยอะเพราะว่าอย่างตรงนี้มันเป็นเงินยืมนะคะ คือคำว่าหนูใช้คำว่าครอบครัวครอบครัวพวกเขาต้องเอามาคืนด้วยเพราะยืมจ่ายหนูไม่ได้สมัครใจจ่ายนะหนูยืมจ่ายเพราะเขาตีกันใครจะจ่ายใครจะจ่ายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยเอาเคมไปไรงั้นก็กันจ่ายแล้วมาคืนกันทุกวันนี้ยังไม่ได้เงินคืนนะคะห้าหมื่นเจ็ดอ่ะ
แล้วไอ้สี่หมื่นแปดเนี่ยแหละครับ
ก็ยังไม่ได้คืนค่ะ
สี่แสนแปด
สี่แสนแปดก็ไม่ได้คืน
สี่แสนแปดนี้ก็คือ ก็ก็ไม่รู้ว่าได้เอาเงินไปจ่าย
ก็ไม่ทราบ
คนที่รับจำนำหรือเปล่า
แล้วก็ทำประกันรถให้ด้วยอีกสามหมื่น
อุ้ยตายคุณทำให้อีก
ใช่
ใช่ค่ะ
ทำทำไมอ่ะ
กลัวเพื่อนเกิดอุบัติเหตุกลัวอันตราย
โอ้แม่พระ
เนี่ยค่ะ
โอ้ตาย
แล้วก็ไปเปลี่ยนยางรถไปเปลี่ยนอะไรให้ด้วย
ใช่
ไปเปลี่ยนยางให้ด้วย
ใช่
เปลี่ยนยางรถแล้วก็
เปลี่ยนยางรถอีก
ใช่แล้วก็ท
ใช่
แล้วคุณใช้ไหม
ำไม่ได้ใช้
แต่ว่าเปลี่ยนทำไม
กลัวเพื่อนแบบเป็นแบบเดินทางไกลอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาขึ้นศาลขึ้นลงบ่อย ใช่หนูกลัวแบบ
เปลี่ยนยางรถให้เพื่อน
โอ๊ยอะไร
ปลูกบ้านให้เพื่อนเอาตังค์ให้แม่เพื่อนใช้เอาตังค์ให้น้องเพื่อนใช้นะจ่ายค่ารถให้เพื่อนจ่ายค่างวดรถให้เปลี่ยนยางให้เพื่อน
จ่ายค่างวด
แต่มีอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
ประกัน
ทำประกันให้เพื่อน
พี่หนุ่ม ถ้าพี่หนุ่มรู้อีกเรื่องหนึ่งพี่หนุ่มจะช็อก
อะไร
ไปประกันตัวเพื่อนและโดนด่าทั้งโซเชียลว่าทำไมต้องประกันตัวแอนนาทำไมไม่เอาเงินไปใช้หนี้ซึ่งแบบความความที่เขาแบบ
อืม หนูไม่ไม่ได้เกี่ยวกับหนูอ่ะ
ใช่แต่เขาไปประกันตัว
เออ คนก็มาตามด่าว่าทำไมไม่ไม่ไม่ระดมทุน เอาเงินตรงนี้มาใช้หนี้ผู้เสียหายคือมันไม่ได้เกี่ยวกับเราอะแล้วทำไมเราต้องไปใช้หนี้อันนี้เราแค่เอาออกมาเพื่อให้มันมาทำงาน ถ้า
อืม
มันไม่ทำก็ไม่เกี่ยวกับหนูถูกไหมพี่แต่ที่หนูเอาออกมาเนี่ยถ้ามันมีความคิดมันก็มาทำงานใช้หนี้
ใช่ ก็เรื่องของเขาอันนั้น
ใช่
ใช่
เรื่องของคนละส่
ไหม
แต่แ
วนกัน
เออ
ต่ก็คนก็สาบนางด่านางว่าประกันตัวมาทำไมอะไรเงี้ยโดนหมดค่ะเป็นกันดอนเมืองคือโดนเป็นสนามอารมณ์
ใช่ ทั้งขึ้นทั้งล่องโดนหมดอืมแต่หนูก็คือปากแซบอยู่แล้วถ้าเกิดเห็นหนูใน
แซบไหม
ปากแซบ
ใช่
เดี๋ยวช่วงโซเชียลเดี๋ยวแซบหน่อยนะ
อันนี้คือเหตุให้เซ็นไว้ว่าห้ามหยาบในรายการ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวในตอนจบเนี่ย เออ
ไม่แต่นางตอนนี้คือสภาพจิตใจนางไม่ปกติพี่
เดี๋ยว
เหรอ
เออไม่หรอกไม่หรอกมันก็มีมันเสียใจเรื่องเพื่อนนี่แหละแต่ว่าคือหนูเชื่อว่าถ้าแอนอยู่ตรงนี้
ใช่นางแซด มันเสียใจมันเสียใจ
อืม
หนูเชื่อว่า เรื่องนี้ไม่เกิดเพราะว่าแอนไม่มีทางให้ใครมาฟ้องหนูหรอกถูกไหม
อืม
ถูกไหมล่ะใครจะมาให้ฟ้องถูกไหม
ใช่
เออ
อืมขนาดแบบมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแค่นิดเดียวเอง
แต่อย่าลืมนะว่าแอนตังสี่แสนแปดตกลงน้องชายเอากลับไปให้แอนนะ
ใช่ มันดีเวิร์ด return กลับไปที่แอน
มันเดือดร้อนบางทีคนมันก็ต้องมีตอแหลบ้างอะพี่
ยังเข้าข้างแอนอีกเหรอเนี่ยนี่คุณยังเข้าข้างเพื่อนอีกเหรอ
นี่แหละพี่
ไม่มันต้องมันคือหนูเชื่อว่าทุกคนมีความจำเป็นหมด
นี่แหละ
คุณไม่คิดบ้างเหรอขอโทษนะคิดมุมกลับ แอนนาเนี่ยมันอาจจะบอกน้องชายบอกเฮ้ยแม่งไม่มีตังค์เดี๋ยวมึงไปยืมตังค์เข้ามาแล้วก็บอกแล้วบอกเขานะว่าเออรถติดจำนองอยู่แล้วเดี๋ยวพอตังค์ได้มามึงเอามาให้กูนะ
อืม
คุณไม่คิดอย่างนี้เหรอ
ไม่อะหนูเชื่อแอน
อืม
เขาอยู่กับแอนไหมล่ะ จะได้จบจบไปซะ อ้าวแล้วเมื่อวานที่คุณไปบอกทางฝั่งของเจ๊กันบอกว่าอ๋อผมเอาเงินไปให้แอนนา
ผมไม่ได้บอกว่าให้แอนนาผมบอกว่าแอนนาเดินมาคุยกับเขากับเขาว่ากับผมกับผมว่าเดี๋ยวเงินที่ยืมแอนนายืมเจ๊กันมามันการผ่อนคืนเอง
อ่ะ เอาเจ๊กัน
ผมก็เลยบอกว่า
ไม่แต่เมื่อวานอ่ะมึงอ่ะบอกกูคือ
เนี่ยเอาละจ่ายเงินละใส่ร่างทองแล้วมึง
เมื่อวานอ่ะตอนที่โทรคุยเคลียร์กันใช่ไหมเพราะว่าเคลียร์กันเรื่องอีนิกด้วยเพราะอีนิกก็ผูกเรื่องที่กูบอกว่าอีนิกมึงต้องเลิกยุ่งเรื่องนี้เพราะมันคือการฟื้นฝอยหาตะเข็บคือกูไม่ชอบประสาท
ครับ
กูต้องการเรื่องเนี้ยแค่ว่าเรื่องที่ว่าการฟ้องร้องระหว่างกูกับน้าสาวเนี่ยจะจบยังไงน้าสาวจะจบไหมหรือน้าสาวจะให้กูฟ้องกลับหรือจะไม่จบ นั่นคือสิ่งที่พี่พูดกับแนนและแนนบอกว่า
อ่า ใช่ครับ
ไอ้เรื่องเงินที่เอามาพี่การรับหลังพี่การน่ะผมก็เอาเงินน่ะให้แอนนาเมื่อคืนน่ะมึงพูดด้วยพี่ก็เลยงงว่าทำไมมอนนี้มึงบอกว่าตกลงเอาเงินไปขายรถหมด
ใช่แนนพูดไม่ตรง
สรุปว่าสรุปว่า
ผมบอกว่า เงินที่เอาพี่กันเอาพี่กันมาแอนนามาคุยผมว่าเดี๋ยวมันจะรับผิดชอบเองผมเลยบอกว่ามึงงั้นมึงต้องมึงก็ต้องรับผิดชอบส่วนตรงนี้แหละเพราะกูต้องไปจ่ายรับผิดชอบส่วนที่กูไปกู้ยืมตรงอื่นมาให้มึงอีก ผมก็ค่าเช่าบ้านมันเหลืออีกสามเดือนสุดท้ายผมก็เลยเห็นว่าพี่การเอาบ้านแล้วผมก็เลยให้พี่การเก็บค่าเช่าบ้านไปเลยครับเดือนละหกหมื่นสามเดือน
แต่เมื่อวาน
เดือนเดียวค่ะ
แต่เมื่อวานแนนบอก
เดือนเดียวเดือนเดียวแล้วลูกค้าออก
นี่นี่ละ
เดือนเดียวแล้วลูกค้าออกลูกค้ามาเรียกกับกูอีกแสนแปด
นี่
แสนแปด
แล้วค้าง
มีมีมี
ค่ะ
ค่าไฟอีกสามหมื่น
เออ
แต่กูไปรับเงินหกหมื่นฮัลโหล
ครับ ไม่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 พี่
ฮัลโหลจ้าเห็นไหมล่ะเออฮัลโหลนะคะยังไงจ้าอ้าว
ผมผม
แต่เมื่อวานแนนบอกว่าอาการได้กินได้กินค่า
ในไลน์กลุ่ม ในไลน์กลุ่มยังมี
เอาเดี๋ยวคนทีละ
ไม่
ในไลน์
คนฮะ
คือกูไม่ไม่ถือสามันหรอกคือมันมันก็โซเชียลด่ามันหนูอะใช้หนูอยู่บนโลกความจริงเนาะไม่ได้ขี่ม้าพิวนี่แล้วค้างยอดหญ้าในทุ่งสวรรค์นาดังนั้นการพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยมึงอยากพูดอะไรมึงพูดแต่คือกูไม่ถือสามึงกูไม่ว่ามึงเพราะมึงอะกลัวคนด่าแต่กูบอกมึงแล้วนะถ้าลื้อมากๆแล้วถ้าโซเชียลด่ากูนะกูเอาหมดเพราะว่ากูถือว่ากูเป็นคนดีอย่างที่สุดแล้วแล้วกูก็
ผมฟังผมได้ไหม ครับ ผม ครับ
ใช่
รักน้องรักแม่
เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นคนดีจริงๆนะ
ไม่
ตอนอยู่ในทีวีอ่ะตอนในทีวีอ่ะเป็นยังไง
ไม่ พี่หนุ่มคืออย่างนี้ ก็เราบอกมันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่ามึงไม่ต้องฟื้นฝอยหาตะเข็บนะเพราะว่ากูไม่อยากประสาทว่าเรากูประสาทปุ๊บ
กูจะเป็นอย่างนี้
ร่างกูออก
เอ
ได้
อนี่แหละนี่แหละร่างออกแล้วอ่ะ
เออ แล้วหนูบอกแล้วว่าอย่างเรื่องบ้านเนี่ยบ้านเนี่ยมันเป็นบ้าน ของแอนใช่แล้วแอนบอกว่าอีจันมึงเอาบ้านไปแล้วหักหนี้ได้ไหม
ถูกยึด อ่า
อืม
ไม่ใช่กูเข้าไปในคุกแล้วไปเสนอให้อีแอนค่ะบ้านแล้วกูต้องไปจ่ายธนาคารสิบหกล้านแล้วเอาบ้านมาแล้วต้องหักหนี้ทั้งหมดที่กี่ล้านกี่ล้าน
มันเกินไป
เกินไปปะ
เออ
บ้านมือสองนะคะแต่ เราก็มีคุยกับน้องว่าเออเออเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะลองคุยกับทางที่เขาอันนี้ดูว่าขั้นตอนบ้านถึงไหนแล้วแต่พอพุดเดิ้ลไปคุยปุ๊บบ้านเนี่ยมันยึดไปแล้วนะบ้านมันยึดอยู่ในขั้นตอนของการที่จะเอาไปทำอะไรนะคะขายทอดตลาดแล้วก็ราคาตกลงกันไม่ได้หนูบอกแนนพี่อาจจะยังไม่เอาบ้านนะเดี๋ยวดูก่อนนะ
ขายทอดตลาด
<laughs> พี่หนุ่มใจพี่หนุ่มใจก่อนแต่
งงยังปรับเดี๋ยวก่อนนะขอโทษ
อย่าเพิ่ง
ปรับอารมณ์ไม่ถูก
คือพี่ พี่ปรับความดันไม่ถูก พี่ปรับความดันตัวเองไม่ถูกว่า
ก็พี่บอก
ไม่
ว่าพี่ควรต้อง
แล้วร่างทอง
พี่ควรต้องอยู่ตรงไหนโอเค
ก็พี่ ก็พี่หนุ่มบอกว่าเดี๋ยวโซเชียลปุ๊บมึงเอาตัวมึงออกมาเลยนะเมื่อกี้ตอนก่อนเข้ารายการหนูว่าเซ็นเอกสารให้กูก่อนห้ามพูดคำหยาบในรายการอ่ะได้กูไม่พูด
เออ
กูจะเงียบใครอยากทำอะไรทำแต่ถ้าเกิดว่าหนูบอกแล้วถ้าเกิดว่าออกมานอกช็อตแล้วอ่ะมาโซเชียลแล้วถ้าเกิดมายิงคำถามอะไรที่หนูอ่ะไม่โอเคหนูก็
เออ
ขึ้นเลย
พร้อมจะ declare ตัวเองเหมือนกัน
กูได้นะ เอ
อ่า
เอ
อแต่นี่พี่ไม่ได้ยิงคำถามนะมันพูดเองนะ
อถูกไหม
อันนี้มันพูดเองนะ
ปุ๊บเราก็คุยกับมันนะแบบกูอยากจะยังไม่เอานะเดี๋ยวกูดูก่อนเพราะราคามันยังตกลงกันไม่โอเคเพราะราคาเขาเรียกเรามาสูงมาก ปุ๊บ ไอแนนกับแม่ไปเลยค่ะ ไปขนโซฟายันตู้เย็นยันโต๊ะกินข้าว
คนออกมา
ขนออกแต่บอกให้กูหักหนี้ฮัลโหล
นี่เห็นไหมล่ะฮัลโหลอีกแล้ว เออ
มึงเล่นโห
มันไม่ใช่
เก้าอี้นั่งเล่นมึงก็ไม่เหลือให้กูขนาดรถเข็นหมามึงยังเอาเลย
พี่ครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ พี่ฟังฟังผม
แล้วมึงบอกให้กูหักหนี้
พี่ครับฟังผมนะครับ
หนูลูก